ก่อนอื่นให้แม่แนะนำชื่อก่อนแม่ครับ แม่ชื่อ
แม่ชื่อกนิษฐาศรีดา
ครับอยู่บ้าน
จากอยู่บ้านสำโรงหมู่5ตำบลหนองป่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อยู่กับทางพ่อ
ค่ะพ่อ
กับอยู่นำ
ค่ะอยู่น้ำกันสองเท่า
ครับ พ่อชื่อหยังครับพ่อวรวิทย์
ค่ะ
คันชื่อเล่นพ่อเด้ครับ
ก็ตู้ครับ
พ่อตุ
ของแม่นี่แม่นิด
แม่นิด
จ้า
เอาแม่คือว่ามีแมลงวันครับ
พอดีใช้ผลิตภัณฑ์ของ Micro-Blaze จ้ะ
ใส่โดนไปแม่ครับ
ตั้งแต่เลี้ยงหมูเลยแหละค่ะเลี้ยงไม่ได้2 ปีก็ใช่ไอ้ตัวนี้
ปัญหาแรกๆเกิดจากหยังแม่
แมงวันเยอะกลิ่นเหม็น
หลายบ่แม่ช่วงนั้นครับ
หลายช่วงแรกน่ะหลายได้ไต่ยากันยุงพอดีลูกสาวเข้ามาเขาแนะนำให้แม่ลองหาตัวที่มันดับกลิ่น
ครับ
แล้วก็เลย search ดูก็เลยเป็น Micro-Blaze ลองเอามาใช้ดู
โอ
ที่แรกนะเอามาแค่ขวดน้อยนึง
้ ครับ
ขวดน้อยนึงมันเท่าไรนี่แหละ
ครับ
ก็ลองดูคือเด็กกินก็ไม่เหม็นว่างั้นลูกสาวก็ว่าแม่ทำไมหมูแม่ไม่กินไม่เหม็นว่างั้นโอ้แม่ก็ซื้อที่น้องบอกกันแล้วเลยว่างี้
โอ้
นั่นแหละก็มาของ Micro-Blaze น่ะ
กินมันหาย
กินมันหาย
แมลงวันก็หาย
แมลงวันหายมีแต่ไม่มากไม่เยอะ ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนี่อย่างนี้เคยได้นี่
<laughs>
อันนี้นับตัวได้ อันนี้นับตัวได้
ยามไปเบิ่งถ่ายของเนี่ยแม่
ใช่ของนี่สกปรกอยู่เด้อเพราะว่าแม่เพิ่งกวาดขี้ออกไป
ครับ แม่ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดดีหลาย
จ้านั่นแหละกวาดขี้มันเมื่อกี้มาเมื่อกี้นี่แหละ
แต่ พี่น้องครับเบิ่ง
นี่ต้องกวาดมาแล้วก็มากองไว้แล้ว
ครับ โอ
เอาแกบมาใส่
้ ขี้หมูบ่เหม็นบ่แม่
บ่ได้ล่ะแม่ก็เอาไอ้นั่นใส่นี่นะแม่จะยัดใส่นิดเดียวมันก็จะบ่เหม็นไอ้จักนู่น มันออกไอ้ตัวนี้น่ะผลิตภัณฑ์ไมโครวิทนี่
อ๋อ
ตัวนี้
โอ้
แม่จะยัดใส่อย่างนี้ยัดใส่นิดเดียว นี่แค่นี้
อ๋อ
มันก็นั่นได้
ก็คือเอาไว้นี่แล้วก็แม่กะเฮ็ดจังไดต่อครับ
นั่นแหละนั่นแหละก็ยัดใส่แมงวันก็มันจะไม่มีแค่นี้ให้แค่นี้
แล้วก็มันจะถึกน้ำ
มันจะถึงน้ำมันก็จะนั่นเองแต่เวลาราดพวกนี้ก็คือผสมน้ำนิดเดียวเราไม่ใช่เยอะดีใส่แค่ลักษณะขนาดนี้แค่นี้
แค่นี้เฮ็ดจังไดแม่
จ้า แล้วก็ไปใส่น้ำถังหนึ่งน่ะ
ครับ
ถังเขียวเราน่ะ
แล้วก็
แล้วก็ราด
ลาดตามบริเวณนี้เลย
จ้าราดตามบริเวณนี้
จักมือแม่เฮ็ด
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งที่หนึ่งแต่ว่ายัดใส่ขี้หมูนี่เราใส่ทุกวัน
อ๋อคือเอาใส่หลังจากที่ขี้หมูช่วงเช้าแม่จะ
นี่แต่ว่า จะกวด
ล้างคอก
ใช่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 
แล้วก็จะกวด
ใจมากวดแล้วก็มานี่
ยั งเส้นคือจังสี่เลย
จ้าจ้านี่เลยนี่เลยนี่เลย
นี่
บางทีก็ไม่ได้ใส่หรอก <laughs> นานๆทีแต่ว่าไม่ได้ใช้เยอะ ใช้นิดเดียวกระป๋องหนึ่งก็ได้ประมาณเดือนกับหมู3
ครับ
เดือนเกือบ3 เดือนน่ะกระป๋องหนึ่งนี่น่ะ
ครับ
กระป๋องใหญ่นะ
1 ลิตร
จ้า1 ลิตร
จะได้3 เดือน
ประมาณ3 เดือนประมาณ3 เดือน
โอ้โดนเดี๋ยวแม่เนาะ
โดนเพราะว่าเราไม่ได้ใส่นั่นไหมเราไม่ได้ใส่หลายใส่นิดเดียวบ่ได้ใส่ตามที่เขาบอกว่าฝาหนึ่งอะไรอยู่ตามนี่เนาะแต่ว่าปนี้น่ะใส่นิดนึงเพราะว่าเขาเป็นใกล้หมู่บ้านมันก็เลย
ครับ ครับ ครับ
นี่แหละอันนี้เพิ่งล้างคอก
เบื้องต้น ก็คือเหตุการณ์ก็คือแม่ว่ามันเกิดจากมีกลิ่นช่วงแรกๆ
จ้ามีกินจ้ามีแมงวันเยอะก็เลยหาไอ้ก็ทดลองใส่ของยังยี่ห้ออื่นแหละประทับใจยี่ห้อนี้
แม่อยากมีอีหยังฝากพี่น้องบ่ครับช่วงที่พี่น้องยังเจอเหตุการณ์หรือว่าปัญหาช่วงแมลงวันหลายๆจังซี่นะแม่ครับ
อ๋อแนะนำให้ใส่ผลิตภัณฑ์อันนี้แหละแนะนำให้ใส่ผลิตภัณฑ์อันนี้แหละโอเคแต่ผู้อื่นเขาสิใส่อะไรหลายอย่างแต่แม่ประทับใจยี่ห้อนี้
อ๋อ
แต่ว่ามันอาจจะเขาจะอาจจะนั่นมันจะไม่มีแมงวันตอมปกติมันจะมีแมงวันตอมใช่ไหมล่ะอันนี้มันก็ไม่มี
โอ้ดีเนาะแม่เนาะ
ปกติเจ้าอื่นที่ไปเบิ่งคอกอื่นเขาก็จะมีแมงวันเนาะ
ครับ
แม่ว่าเป็นหยังคือบัดนี้แม่ก็เลยลองใส่อันนี้เบิ่งมันก็เลยบ่คือหนอนก็ไม่มีนะหนอนแมงวันน่ะไม่มีดอก
อ๋อ ครับ ปกติจะมีหนอนใช่ไหม
ปกติมันจะมีหนอนมันก็จะเป็นมันก็หนอนเป็นไอ้นั่นน่ะเนาะตอนที่แม่ไม่ได้ใส่นะมันจะมีหนอนแต่ก่อนมันจะมีหนอนแต่นี่มันไม่มีแล้วใช้มา
เออ ครับ
เกือบ2 ปีแล้วแหละไอ้ยี่ห้อนี่มัน
เป็นอันตรายต่อหมูบ่แม่
ก็คือว่าเป็นหยังนะ
อ๋อโดยรวมก็คือในเรื่องของเป็นพื้นถึกมือแม่แพ้บ่
บ่
แม่คันอีหยังบ่
มีหยัง
ถือว่าดีๆอยู่
อยู่ดีอยู่ก็มันบางทีบางแพร่มันก็จะเป็นพื้นเป็นหยังไงเนาะอันนี้มันบ่เป็นนะ
ครับ ยังตัวหมูก็บ่ได้เป็นเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่เป็น
ครับ
แต่ถ้ามันถูกมือถูกไหลมันก็บ่เป็นไร มันก็ไม่แพ้
บ่แพ้แม่เนาะ
บ่
ยังสิ่งแวดล้อมอยู่ข้างๆเป็นจังไดแม่ถือว่าต้นไม้ต้นหยังสิถือว่า
แพ้ ก็
มันเป็นอันตรายบ่ ยังเอาไปใส่ต้นไม้
แบบ ต้นไม้ห้าลาดไปจังซี่น่ะเนาะมันก็บ่เห็นเป็นหยังเด้ล่ะมันบ่เป็นหยังดอก
ปกติเนาะแม่เนาะ
ปกติของมัน
แม่ครับมื้อนี้ในฐานะที่แม่มาใส่ผลิตภัณฑ์ของ Micro-Blaze ครับช่วยดับกลิ่น
ค่ะ ค่ะ
แม่อยากฝากอีหยังให้กับพี่น้องหันหน้าหาพี่น้องได้แม่ครับ
ก็ฝากมาใส่คือกันก็ได้มันแมงวันมันจะบ่มีแล้วก็กินมันก็จะบ่รบกวนชาวบ้านนะจ๊ะ
สุดท้ายนี้ครับคงว่ามีน้ำอื่นน้ำใดครับ
จ้า จ้าจ้าจ้า
แม่ขอให้แม่เปิดแมสจังหน่อยได้บ่
จ้า โอ้ โควิด
<laughs> ครับ เห็นรอยยิ้มหวานๆกับทางแม่ครับรอยยิ้มหวานๆกับทางแม่
ไม่ ได้ยิ้มหวานๆ
ให้แม่ยิ้มหวานๆบกมือบายลาพี่น้องนะครับบ๊ายบาย่
ค่ะสวัสดีคะ
พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องครับ
จ้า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 